สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้า ฟังและชมรายการ 10 ความเชื่อคือพลังเคลื่อนภูเขา ของอาจารย์วีรชัยและอาจารย์ชวนพิศโกแว ในตอนที่ 10 บำเหน็จรางวัลของผู้มีความเชื่อ ในบทความนี้ ในรายการที่ผมกำลังแบ่งปันในเวลานี้ ผมและชวนพิศอยากจะหนุนใจท่านให้มีความเชื่อและฮึกเหิมขึ้นในความเชื่อ บางครั้งชีวิตของเราอาจจะต้องเดินชนกำแพง เมื่อเราเดินชนกำแพงประสบการณ์ในอดีตจะบอกเราว่าเป็นสิ่งแรกว่าเรามาถึงที่สุดแล้ว หมดหนทางแล้วไม่ต้องพยายามอีกต่อไป เช่นเดียวกัน เมื่อเราเดินไปชนปัญหาหนัก ประสบการณ์ในอดีตจะบอกเราว่า เราต้องเลิกล้มความพยายามเสีย เพราะไม่มีทางที่เราจะหลุดพ้นจากปัญหานั้นได้ จนทำให้หลายคนต้องยอมแพ้ต่อสิ่งที่เป็นอุปสรรคนั้น ผมและชวนพิศเชื่อ แต่ไม่เชื่อที่ ว่าปัญหาต่างๆผ่านพ้นไม่ได้ เพราะว่ามารซาตานจะปล่อยให้ลูกของพระเจ้าผ่านไปสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย มันจะทำทุกวิถีทางที่จะขัดขวางเราทั้งหลาย แต่เรารู้ว่าด้วยพลังกล้ามเนื้อของพระเจ้า และเราสามารถจะเอาชนะและฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างและปัญหาไปได้ แต่ท่าทีของเราก็คือเมื่อเราเผชิญกับปัญหาที่เหนือกว่ากำลังของเรา เราจะต้องอธิษฐานทันทีว่า พระองค์เจ้าข้า เมื่อข้าพระองค์อ่อนกำลังลง ข้าพระองค์ก็ แข็งแรงขึ้น อันจะเปิดโอกาสให้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าจากเบื้องบนเริ่มต้นกระทำการอัศจรรย์ ตามปกติแล้วพระเจ้าจะประทานความสามารถสติปัญญาและพละกำลังทางร่างกายแก่เรา เพื่อให้เราต่อสู้กับปัญหาแต่ถ้าปัญหานั้นใหญ่โตเกินความสามารถ สติปัญญาและพละกำลังที่พระเจ้าประทานแก่เราแล้ว เราก็ยังมีพลังของพระวิญญาณที่อยู่ภายใน ซึ่งเป็นพลังเหนือธรรมชาติที่จะผลักดันเราให้ขึ้นไปสูงกว่าและก้าวไปได้ไกลกว่า อีกทั้งทำให้เราสามารถฟันฝ่าทุกอุปสรรคปัญหาไปได้ ทุกครั้งที่เราผ่านพบกับอุปสรรค เราจงตระหนักว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นให้พระเจ้าทรงกระทำการแต่ส่วนใหญ่แล้วเราไม่ค่อยได้ให้โอกาสพระเจ้าทรงกระทำเช่นนั้น เพราะเมื่อสุดกำลังความสามารถของเรา เราก็หยุด เพราะเราคิดเอาเองว่าเมื่อสุดกำลังของเราแล้ว ก็หมายถึงการสิ้นสุดกำลังของพระเจ้าด้วย และเราก็ล้มเลิกก็เพราะคิดว่านั่นเป็นการสิ้นสุดของทุกสิ่ง ผมจึงอยากขอร้องท่านให้เปิดโอกาสให้พระเจ้าทำงาน แต่ปัญหาคือเรามักจะท้อถอยไปเสียก่อน ผมขอหนุนใจท่านว่าอย่ายอมแพ้ เราเป็นมนุษย์เราจึงมีโอกาสเหนื่อยล้าและท้อถอยได้ แต่ผู้ที่รอคอยพระเจ้าจะมีกำลังเพิ่มขึ้น เขาจะโผผินบินขึ้นเหมือนนกอินทรี เขาจะเดินและวิ่งอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลีย เขาจะก้าวไปด้วยฤทธิพลังของพระเจ้า ในช่วงตอนนี้เรามาศึกษาต่อว่า ในพระธรรมมาระโกบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่12ครั้นล่วงไปหลายวัน พระองค์ได้เสด็จไปในเมืองคาเปอรนาอูมอีก และคนทั้งหลายได้ยินว่าพระองค์ประทับที่บ้าน และคนเป็นอันมากมาชุมนุมกันจนไม่มีที่จะรับ จะเข้าใกล้ประตูก็ไม่ได้ พระองค์จึงเทศนาข่าวนั้นให้เขาฟัง แล้วมีคนนำคนง่อยคนหนึ่งมาหาพระองค์ มี4คนหาม เมื่อเขาเข้าไปไม่ถึงพระองค์ไม่ได้ เพราะคนมากมาย เขาจึงขึ้นดาดฟ้าหลังคาตรงที่พระองค์ประทับนั้น และเมื่อรื้อเป็นช่องแล้ว เขาก็หย่อนแคร่ที่คนง่อยนอนอยู่ เมื่อพระเยซูเห็นความเชื่อของเขาทั้งหลาย พระองค์จึงตรัสกับคนง่อยว่า ลูกเอ๋ย บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว แต่มีพวกธรรมจารย์บางคนนั่งอยู่ที่นั่น และเขาคิดในใจว่า ทำไมคนนี้พูดเช่นนี้ หมิ่นประมาทพระเจ้านี่ ใครจะยกความผิดบาปได้เว้นแต่พระเจ้าเท่านั้น และในทันใดนั้น เมื่อพระเยซูทรงทราบ ในพระทัยว่าเขาคิดในใจอย่างนั้น จึงตรัสแก่เขาว่า เหตุไฉนท่านทั้งหลายจึงคิดในใจอย่างนี้เล่า ที่จะว่ากับคนง่อยว่า บาปทั้งปวงของเจ้าได้รับอภัยแล้ว และจะว่าจงยกแคร่เดินไป แล้วนั่นข้างไหนจะง่ายกว่ากัน แต่เพื่อท่านทั้งหลายจะได้รู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะโปรดยกความผิดบาปได้ พระองค์จึงตรัสกับสั่งคนง่อยว่า เราสั่งเจ้าว่าจงลุกขึ้นยกแคร่ไปบ้านของเจ้าเถิด คนง่อยได้ลุกขึ้น แล้วก็ยกแคร่ของตนเดินออกไปต่อหน้าคนทั้งปวง คนทั้งปวงก็ประหลาดใจยิ่งนัก จึงสรรเสริญพระเจ้าว่าเราไม่เคยเห็นเช่นนี้เลย พวกยิวปฏิบัติพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์มานับเป็นพันๆปี แต่กลับพูดว่าเราไม่เคยเห็นเช่นนี้เลย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นเวลานานมากที่ชนชาติอิสราเอลไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับฤทธิ์อำนาจอันอัศจรรย์ของพระเจ้า พวกเขาเชื่อในพระเจ้าอย่างอับราฮัม เชื่อในพระเจ้าอย่างอิสอัค เชื่อในพระเจ้าของยาโคบ เชื่อในพระเจ้าของโมเสส พวกเขาไปธรรมศาลา พวกเขานมัสการพระเจ้า แต่ก็ไม่ปรากฏการอัศจรรย์ขึ้นนับเป็นร้อยๆปีมาแล้ว สิ่งนี้ทำให้ผมและชวนพิษได้มองเห็นภาพที่เกิดในปัจจุบันว่า ผู้คนยังคงนมัสการมาเป็นเวลาหลายสิบปี รวมทั้งอธิษฐานและอ่านพระคัมภีร์มาเป็นเวลานาน แต่พวกเขาไม่เคยได้เห็นการอัศจรรย์หรืออำนาจเหนือธรรมชาติของพระเจ้าเลย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความเชื่อของพวกเขาสร้างขึ้นจนปรัชญาทางศาสนาเท่านั้น คริสเตียนเป็นกลุ่มชนแห่งความเชื่อ ซึ่งเป็นกฎของพระเจ้าที่ว่าการอัศจรรย์มิอาจเกิดขึ้นได้ด้วย คุณความดีของเรา หรือว่าเราไม่สามารถซื้อการอัศจรรย์ของพระเจ้าได้ด้วยเงินทอง มีเพียงความเชื่อเท่านั้น ที่ทำให้เกิดการอัศจรรย์ขึ้นได้ ผมไม่อยากเห็นท่านทั้งหลายกล่าวว่าเราไม่เคยเห็นเช่นนี้เลย แต่ต้องการให้พวกท่านเห็นว่าการอัศจรรย์เป็นเรื่องธรรมดา เพราะเราปฏิบัติพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ผู้ทรงทำการอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ ผมไม่อยากให้ท่านทั้งหลายเห็นการอัศจรรย์เป็นเรื่องแปลกประหลาด พระเจ้าทรงประสงค์จะทำการอัศจรรย์ แต่พวกเรา พร้อมที่จะร่วมมือกับพระองค์หรือไม่ ผมและชวนพิษเชื่อในเรื่องการอัศจรรย์ เพราะผมและเติบโต กันในท่ามกลางแห่งการอัศจรรย์ ทุกครั้งที่เผชิญกับปัญหา มีสองเสียงกระซิบเข้าหูผมว่า เสียงแรกก็คือเห็นไหม มีปัญหาและอุปสรรคมากมายเกิดขึ้น เป็นไปไม่ได้หรอกที่เจ้าจะผ่านไปได้ แต่ก็มีอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจผมว่า ความเชื่อจะทำทุกสิ่ง ที่เป็นไปไม่ได้ และ ให้เป็นไปได้ และโดยเฉพาะ ขณะที่เหตุการณ์กำลังเลวร้ายที่สุด ก็เป็นเวลาที่เราจะเชื่อว่าพระเจ้าทรงสามารถทำการอัศจรรย์ได้ เป็นการง่ายที่จะเชื่อความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในบรรยากาศที่เป็นไปไม่ได้ แต่เป็นการยากที่จะเชื่อพระเจ้า ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยปัญหา แต่ความเชื่อ สามารถ ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เช่นเดียวกับที่พระเจ้าทรงสร้างโลกด้วยคำตรัสของพระองค์ คริสเตียนทั้งหลายจึงต้องสร้างคริสตจักรด้วยถ้อยคำแห่งความเชื่อ มีสถานการณ์เลวร้ายมากมายที่ชนชาติอิสราเอลได้ประสบมา แต่ในท่ามกลางสถานการณ์เหล่านั้น มีพระสุรเสียงตรัสขึ้นทุกครั้งว่า เราจะช่วยกู้เจ้า ผมจึงอยากจะหนุนใจท่านว่าเมื่อท่านเผชิญกับสถานการณ์เลวร้ายนั้น นั่นก็เป็นเวลาที่ท่านจะต้องใช้ความเชื่อ ไม่ใช่เวลาที่จะละทิ้งความเชื่อ เพราะถ้าเรารักษาความเชื่อ ความเชื่อก็จะรักษาเราเช่นกัน การอัศจรรย์ในพระคัมภีร์ควรเป็นสิ่งที่เราจะมีใจปรารถนาจะเห็น เพราะพระเยซูทรงเหมือนเดิมทั้งวานนี้วันนี้และสืบๆไปเป็นนิจ พระองค์ทรงประสงค์จะทำการอัศจรรย์เหล่านี้ เพื่อจะพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าที่ยังทรงพระชนอยู่ จึงเป็นสิ่งที่ ทุกคริสตจักรแห่งควรจะต้องที่จะคาดหวังและความคาดฝันที่จะได้เห็น นั่นก็คือจะได้เห็นบางสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ได้เกิดขึ้นในโบสถ์ของเรา ดังนั้นอย่าให้เราคาดหวังน้อยกว่าที่พระเจ้าทรงประสงค์จะให้เราคาดหวังจากพระองค์ พระเยซูตรัสว่า ผู้ที่วางใจในเรา กิจการที่เรากระทำ เราก็จะกระทำด้วยและเขาจะกระทำยิ่งใหญ่กว่านี้อีก และก็ยังตรัสอีกว่ามีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญก็จะเกิดขึ้นที่นั่น เขาจะวางมือคนป่วย และคนป่วยจะหายโรค และเขาจะขับผีในนามของเรา เราจึงคาดหวังการอัศจรรย์ และคาดหวังว่าเมื่อท่านไปวางมือ คนป่วยแล้วคนป่วยจะหายโรคท่านไปขับผี และผีก็จะออกหมดผมหวังว่า จะมีการอัศจรรย์ แต่สิ่งที่พระเยซูทรงกระทำ ท่านทั้งหลายก็จะทำได้เช่นเดียวกันอย่าให้เราคาดหวังสิ่งที่น้อยไปกว่าที่พระองค์ทรงประสงค์จะประทานให้ ตามข้อพระคัมภีร์กล่าวข้างต้นทั้งหมดนี้การอัศจรรย์เกิดขึ้นได้ก็ด้วยการที่มี4คนช่วยกันหามคนง่อยมาหาพระเยซู ทั้งคนง่อยและอีก4คนนั้นต่างก็มีความเชื่อเป็นหนึ่งเดียวกัน ว่า พวกเขาจะหามคนง่อยไปหาพระเยซูแต่ขากลับพวกเขา จะไม่ต้องหามคนง่อยกลับ เพราะคนง่อยจะได้รับการรักษาให้หายจนเดินได้เอง และแม้จะพบกับเจออุปสรรค พวกเขาก็ไม่หวาดหวั่นหรือย่อท้อ สิ่งนี้ทำให้พระเยซูทรงประทับใจมาก พระองค์ทรงหยุดเทศนาเพื่อให้เกียรติแก่ความเชื่อของพวกเขา ดังมีกล่าวไว้ในพระคัมภีร์ตอนนี้ว่า เมื่อพระเยซูทรงเห็นความเชื่อของเขา ทั้งหลายแล้ว อันแสดงว่าความเชื่อของพวกเขา มิได้มีอยู่แต่ในใจเท่านั้น เพราะ 1. คนง่อยขอให้เพื่อนๆหามเขาเข้าหาพระเยซู 2. เมื่อประสบอุปสรรค คนง่อยก็ขอเพื่อนๆ ให้หามเขาขึ้นไปบนหลังคา และข้อที่ 3 เขาขอให้เพื่อนๆหย่อนเขาลงมา ซึ่งหมายความว่าเขามีความเชื่อและแสดงความเชื่อที่มั่นใจในเรื่องนั้นออกมา พระเจ้า จะทรงอวยพระพรเมื่อเราแสดงความเชื่อออกมาเป็นการกระทำ และทันทีที่เราแสดงความเชื่อออกมา พระเจ้าก็ทรงพอพระทัยและจะทรงให้เกียรติเรา ด้วยเหตุนี้ถ้าท่านแน่ใจในพระเยซูที่ท่านเชื่อ ท่านก็จะหลุดพ้นจากปัญหา และจะหายจากโรคภัยได้ไข้เจ็บ และในพระคัมภีร์ข้อต่อมา พระเยซูตรัสกับคนง่อยว่า ลูกเอ๋ย บาปของเจ้าได้รับอภัยแล้ว ผมจึงเห็นว่ารางวัลแห่งความเชื่อนั้นใหญ่โตมาก เพราะคนง่อยมาหาพระองค์เพื่อต้องการหายโรคเท่านั้น แต่พระเยซูทรงชื่นชมความเชื่อของเขา เพราะนอกจากเขาจะหายโรคแล้ว เขายังหลุดพ้นจากความบาปอีกด้วย ความเชื่อของท่านจะทำให้ท่านเติบโต ความเชื่อของท่านจะทำให้คริสตจักรของพระเจ้าเติบโต ความเชื่อของท่านจะทำให้การอัศจรรย์เกิดขึ้นในครอบครัว ขอให้เราเชื่อในสิ่งยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แล้วเริ่มต้นว่า พระเจ้าประทานรางวัลแห่งความเชื่อแก่คนทั้งหลายที่มีความเชื่อ นั่นคือเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงกระทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และความเชื่ออันบริสุทธิ์นี้มิเพียงกระทำให้พระเจ้าประทานให้ตามความเชื่อของเราเท่านั้น แต่พระองค์จะทรงแถมรางวัลใหญ่ยิ่งให้ด้วย นั่นคือพระองค์จะทรงยกโทษบาปผิดของเราอีกด้วย ท่านผู้ฟังครับ 10 ความเชื่อคือพลังเคลื่อนภูเขา ได้จบลงทั้งหมดครบบริบูรณ์สำหรับถ้อยคำอันทรงพลังจากผู้รับใช้ของพระเจ้า อาจารย์วีรชัยหรือสรัตและอาจารย์ชวนพิศโกแว เป็นพระพรให้กับทุกชีวิตที่เมื่อฟังทบทวนใคร่ครวญแล้วใคร่ครวญเล่า จะเกิดพลังในใจและเป็นพลังสู่ภายนอกท่านจะยิ่งใหญ่และบินเหมือนนกอินทรีท่านจะมีพลังไปตลอดชีวิตของท่านจงเพิ่มความเชื่อของท่าน10ความเชื่อพลังคือเคลื่อนภูเขาได้อย่างอัศจรรย์ทุกปัญหาจะออกไปจากชีวิตของท่านเพียงแต่ท่านต้องเติมเต็มความเชื่อให้มีพลังอยู่เสมอขอ10ความเชื่อคือพลังเคลื่อนภูเขาจงเป็นพระพรแก่ทุกท่านสวัสดีครับ